วันนี้โมเมขายที่ดินมีข่าวดีมาบอกทุกท่าน ท่านไหนที่สนใจที่ดินเขตคลองหลวงปทุมธานี ได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนวันนี้โมเมมีมานำเสนอด้วยค่ะ อยู่ด้านนี้เลย ขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาถึง สี่ร้อย ตารางวา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ตารางวาละ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ที่ดินของเราถมเรียบร้อยแล้ว บริเวณโดยรอบส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านจัดสรรนะคะ มีวัด มีเพื่อนบ้านเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ที่ดินจะหัน ทิศใต้ จะติดถนนสาธารณะ ตอนนี้ถนนยังเป็นถนนดินบน หินคลุก ตามนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เพื่อนบ้านนะคะ ก็มีเพื่อนบ้าน เนี่ยค่ะ ที่ดินร้อยตารางวาหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณ สิบ เมตร ส่วนความลึกอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด เมตร เนี่ยค่ะ มีความพร้อมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เป็นข่าวดีถ้าลูกค้าซื้อเงินสดลดให้เลยค่ะ สองแสน บาท จองอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท ถ้าซื้อเงินสด ก็คือจองอยู่ที่ ห้าหมื่น บาท นะคะ แล้วก็ทำสัญญาอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาที่ดิน แล้วก็ผ่อน สามสิบหก งวดหรือ สาม ปี แบบไม่มีดอกเบี้ย แล้วไม่เช็คเครดิตบูโรด้วยค่ะ ใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นนะคะ ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลย ห่างจากอบต.คลองหลวงเพียง สาม กิโลเมตร แล้วก็ห่างตลาด ไอยราประมาณ สาม กิโลเมตร ห่างถนนคลองหลวงประถึงที่ดินประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรค่ะ ที่ดินก็คือมีความพร้อมจริงๆค่ะ ถ้าลูกค้าที่ ไม่มีเงินก้อนหรือมีเงินก้อนก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้เลยค่ะ ที่ดินของเรา นะคะ แบบนี้เลย คือบรรยากาศก็ดีด้วย ที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตประมาณ สิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมในแปลงที่ดินของเรากันค่ะ ที่ดินของเราอย่างที่บอกนะคะ ก็คือถมเรียบร้อยแล้ว คือพร้อมที่จะปลูกสร้างบ้านได้เลยค่ะ หรือจะทำโกดังก็เหมาะทำเป็นบ้านจัดสรร เพราะส่วนใหญ่แถวๆนี้ก็จะเป็นบ้านจัดสรรค่ะ ถ้ากล้องแผ่นไปนะคะ ก็เป็นบ้านจัดสรรค่ะ ตรงนู้นก็จะเป็นวัดนะคะ นี่ก็จะเป็นโกดังนะคะ โกดัง บ้านจัดสรร หมู่บ้าน แล้วตรงนู้นก็เป็นบ้านจัดสรรที่อ่าสร้างใหม่ค่ะ นะคะ หนึ่งร้อยตารางวาถึงสี่ร้อยตารางวาค่ะ หน้าที่ดินก็หันทิศใต้ด้วย เป็น ทิศภูมิที่ดีมากๆเลยค่ะ ถ้าสนใจเข้ามาชมที่ดินของเราได้ทุกวันเลยค่ะ หรือทักมาสอบถามรายละเอียดกับโมเมได้ ตลอดเวลาเลยนะคะ ทั้งได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อน ซื้อเงินสดมีลดพิเศษให้ ซื้อเงินผ่อนไม่เช็คเครดิตบูโร ใช้เพียงบัตรประชาชนเพียงใบเดียวเท่านั้นสำหรับวันนี้โมเมไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าโมเมจะไปที่ไหน บ๊ายบายค่ะ